สวัสดีค่ะ สามีภรรยาเล่นใหญ่จัดเครื่องบินเล็กเฉลยได้ลูกชายหรือหญิง แต่งานฉลองกลับกลายเป็นเรื่องสยองแทน เรื่องราวสุดช็อกสะเทือนใจเมื่อ มีที่มาจากนิวยอร์กโพสต์ได้รายงานเหตุการณ์เลี้ยงเฉลย ลูกชายของคู่รักคู่หนึ่งว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายกันนะ ในเมืองซานเปโตร ประเทศเม็กซิโก เมื่องานดังกล่าวเล่นใหญ่แบบจัดเต็มถึงขนาดใช้เครื่องบินเล็กมาช่วยในการเฉลยเลย แต่ช่วงเวลาที่น่ายินดีกลับกลายเป็นโศกนาฏกรรมอย่างคาดไม่ถึง โดยเหตุการณ์ดังกล่าวถูกถ่ายเป็นคลิปวิดีโอ และถูกนำมาเผยแพร่บนโลกออนไลน์ ซึ่งภายในคลิปแสดงให้เห็นว่าสามีภรรยาคู่นี้กำลังตื่นเต้นอย่างมีความสุข ยืนจับมือกันที่หน้าป้ายไฟขนาดยักษ์คำว่าโอ้เบบีรายล้อมไปด้วยเพื่อนๆและครอบครัว จากนั้นก็มีเครื่องบินเล็กลำหนึ่งบินจากทางด้านหลังทั้งสอง ก่อนที่จะปล่อยควันโขมงสีชมพูเป็นการเฉลยว่าลูกของทั้งสองนั้นเป็นผู้หญิงท่ามกลางความยินดีของแขกในงาน แต่ทว่าหลังจากนั้นเพียงเสี้ยววินาทีก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันจากเสียงร้องยินดีก็กลายเป็นเสียงกรีดร้องสยองขวัญแทน เมื่อเครื่องบินเล็กลำดังกล่าวเกิดเสียการควบคุมตีลังกาหมุนควงสว่านก่อนที่จะตกกระแทกพื้นด้านล่างที่ห่างออกไปอย่างรวดเร็วโดยทั้งสองสามีภรรยาดูเหมือนว่ายังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นพวกเขายังคงกอดฉลองกันอย่างแฮปปี้ จากรายงานของสื่อท้องถิ่นเผยว่าเครื่องบินเล็กลำดังกล่าวเป็นรุ่น Piper พี เอ สองห้า ประเภทเครื่องยนต์เดี่ยวที่นั่งเดียว ภายหลังจากเกิดเหตุพบนักบินซึ่งต่อมามีชื่อว่าหลุยส์ แองเจิล วัย สามสิบสอง ปี นอนอยู่ที่บริเวณซากเครื่องบินในสภาพแน่นิ่งได้รับบาดเจ็บสาหัส จึงรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา เมื่อชาวโซเชียลได้เห็นคลิปดังกล่าว ชาวเน็ตหลายต่อหลายคนต่างก็พากันวิพากษ์วิจารณ์ ถึงเรื่องสะเทือนใจและไม่พอใจอย่างมากพากันเข้าไปคอมเมนต์วิจารณ์กันอย่างดุเดือด กล่าวประณามเกี่ยวกับการจัดงานที่เกินขอบเขตความพอดี จนนำไปสู่โศกนาฏกรรมในครั้งนี้มองว่าเป็นการกระทำที่ไม่สมควรเลย ขอบคุณสยามนิวค่ะ